สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกับป้าเพนอีกแล้ว วันนี้จะพาเข้าครัวเหมือนเดิมจ้านี่เนื้อกับหมูปนกันหน่อยนึง จะผัดนี่หน่อไม้เปรี้ยวจ้ะใส่นี่ วุ้นเส้นถุงเดียวจะห่อเดียวเนี่ยแช่น้ำไว้แล้ว ก็จะตำพริกใส่ วันนี้พามาเข้าครัวนะ เข้าครัวอยู่เรื่อย นี่ก็จะตำนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ เอาพริกลงไปคั่วแล้ว ลมแรง ใส่พริกไทยลงไปด้วยทุกคน พริกไทย หอมหอม เนื้อกับหมูปนกัน เกลือลงไปหน่อย ใส่น้ำหน่อย เทน้ำล้างครกใส่ไปเลย น้ำล้างครก ฉุนหน้าดูเลยทุกคน ต้องปิดเครื่องจามอ่ะ รอเนื้อสุกก่อน ปิดไว้ก่อนทุกคน ฉุน นี่จ้ะทุกคน เนื้อก็จะสุกแล้ว ใส่ไปเลยหน่อไม้ดอง ใส่เครื่องไปเลย ผงชูรสหน่อยนึงช้อนเล็ก ใส่น้ำปลา ใส่เกลือไปมั่งแล้วน้ำปลาไม่เอาเยอะอีกหน่อย น้ำตาลหน่อยนะ เหลือน้ำตาลหน่อยน้ำตาลแดงทุกคน ให้มีรสหน่อย ใส่รสดีสักช้อนนึง ซอสฝาเขียว หยดหนึ่ง ซีอิ๊วขาวหยดหนึ่ง ซีอิ๊วขาว แค่นั้น รอหน่อไม้เคี่ยวหน่อไม้ก่อนทุกคน สูตรใครสูตรมันเด้อทุกคนเอ้ย ป้าเพนกินสูตรนี้ก็ทำสูตรนี้จ้ะ <laughs> ก็จะใส่วุ้นเส้นหน่อย แก้เผ็ด จริงผัดหน่อไม้เฉยๆก็ได้นะ ไม่ต้องใส่ วุ้นเส้น ใบกะเพราไปตัดมา ไปข่มขืนเข้ามา <laughs> มีอยู่ต้นหนึ่งรอดตายจากหน้าหนาวเอามาไว้ในบ้าน ปิดต่ออีกหน่อย เคี่ยว นี่จะพี่น้องจ๋าแห้งแล้วใส่วุ้นเส้นเลย มันจะเยอะไปป่ะเนาะวุ้นเส้น น้ำแห้ง เหยาะหน่อย เหยาะน้ำไปนิด ใส่วุ้นเส้น หน่อไม้แค่ห่อเดียวเองทุกคนห่อเล็ก วุ้นเส้นก็ห่อเดียว หมูก็ประมาณ ขีดสองขีดได้ไม่ได้ช่างเดาๆทุกคน แค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย กินได้สองมื้อแล้ว ใบกะเพรา ใส่ลงไปเลย น้ำเหมือนมันแห้งเติมน้ำหน่อย จ้ะทุกคนน่ากินไหม ผัดหน่อไม้เปรี้ยว ใส่วุ้นเส้นจ้ะ ใส่ใบกะเพรา ผัดกับพริกสด พริกแช่แข็ง นี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเนาะ สักพักหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยเลยเนาะปิดไฟแล้ว ผัดหน่อไม้ใส่ วุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่หน่อไม้เอางี้แล้วกัน เพราะว่าวุ้นเส้นเยอะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าตักใส่จานเรียบร้อย เชิญทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ฟันยังขมงขมงอยู่เลย ผัดวุ้นเส้นใส่หน่อไม้เปรี้ยวจ้ะหน่อไม้ดอง ใส่เนื้อใส่หมูจ้ะปนกัน ได้ถ้วยหนึ่งพอดี หน่อไม้แค่ห่อเดียว วุ้นเส้นด้วยห่อหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจ้า โชคดีโชคดี